เมื่อเกิดอุบัติเหตุ เช่น หกล้ม เจ็บข้อมือ เริ่มต้นควรใช้ถุงน้ำแข็งหรือเจลเย็นๆประคบบริเวณที่เจ็บก่อน ประมาณ 15-20 นาที หลังจากนั้นถ้าอาการปวดไม่ลดลงหรือเห็นว่าบวมขึ้น ข้อมือผิดรูป ขยับมือไม่ได้ ควรมาพบแพทย์เพื่อการรักษาดีกว่า เมื่อแพทย์ตรวจแล้วพบว่ากระดูกหักหรือเอ็นฉีกขาด แพทย์จะให้ใส่เฝือก การใส่เฝือกไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ใส่เฝือกแล้วเราสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้
ทำไมต้องใส่เฝือกล่ะคะ
เฝือกคือเครื่องดามกระดูกและข้อชนิดหนึ่ง ทำมาจากแร่ยิปซัมที่ผ่านกระบวนการผลิตแล้ว ขณะที่ใส่เฝือกให้อยู่นิ่งๆก่อนจนกว่าเฝือกจะเซ็ตตัวและแข็งพอที่จะพยุงกระดูกและข้อที่หักได้ แพทย์จะใส่เฝือกเพื่อพยุงกระดูกและกล้ามเนื้อที่ได้รับบาดเจ็บ ช่วยป้องกันการเกิดบาดเจ็บซ้ำ ซึ่งจะช่วยลดอาการปวด ลดบวม และลดกล้ามเนื้อหดเกร็ง ป้องกันไม่ให้กระดูกหักที่จัดเข้าที่แล้วเกิดการเคลื่อนที่ผิดรูปซ้ำอีก ข้อควรปฏิบัติหลังการเข้าเฝือก 1. ห้ามถูกน้ำ เพราะจะทำให้เฝือกหัก ช้ำ
ถ้าไม่ให้เฝือกถูกน้ำจะอาบน้ำได้ยังไงคะ
อาบน้ำส่วนอื่นๆได้ แต่ควรระวังอย่าให้เฝือกโดนน้ำ เพราะเฝือกจะชำรุดได้ง่าย หรือเมื่ออาบน้ำควรยกอวัยวะที่ใส่เฝือกให้สูง หรือใช้ถุงพลาสติกห่อให้มิดชิด 2. ห้ามใช้วัสดุใดๆสอดเข้าไปในเฝือก เพราะจะทำให้ผิวหนังในเฝือกเกิดเป็นแผลได้
เขาบอกว่าใส่เฝือกแล้วจะคันใช่ไหมคะ
อาการคันเกิดได้หลายสาเหตุเช่น ความชื้นและเฝือกสกปรก ดังนั้นควรระวังอย่าให้มีเศษผง ฝุ่น เหงื่อออกมาก ในขั้นต้นควรใช้พัดลมเป่าในช่องว่างระหว่างเฝือกเพื่อให้เฝือกแห้ง หรือโรยแป้งเย็น เพียงเล็กน้อยเข้าไปในเฝือก หากไม่ดีขึ้นควรขอยาแก้คันจากแพทย์ และระวังไม่ใช้วัสดุใดๆสอดเข้าไปในเฝือก ซึ่งอาจทำให้ผิวหนังในเฝือกเกิดเป็นแผลได้
ต้องใส่เฝือกนานเท่าไหร่คะ
ระยะเวลาในการใส่เฝือก ขึ้นอยู่กับบริเวณที่หัก แพทย์จะให้คำตอบท่านได้ ระยะเวลาในการติดของกระดูกแต่ละคนแต่ละที่ไม่เท่ากัน เช่น กระดูกแขนจะติดเร็วกว่ากระดูกขา อายุน้อยกระดูกจะติดเร็วกว่าคนอายุมาก และผู้ที่กินเหล้าสูบบุหรี่ กระดูกจะติดช้ากว่าปกติมาก ต้องใส่เฝือกนานกว่าปกติ
ใส่เฝือกแล้วต้องดูแลเฝือกยังไงคะ
พยายามยกอวัยวะส่วนที่ใส่เฝือกให้สูงอยู่เสมอ หลังจากใส่เฝือกใหม่ๆ ควรใช้ถุงผ้าแขวนแขนไว้ และควรเอาออกจากถุงผ้าบ้างเพื่อป้องกันการปวดไหล่ ปวดข้อศอก ข้อไหล่และข้อศอกยึด เวลานอนสามารถวางแขนได้ตามสบายถ้าไม่บวมมาก หากใส่เฝือกแล้วบวมมากควรยกแขนให้สูง และใช้การออกกำลังกาย ด้วยการเกร็งปลายนิ้ว โดยการแบมือหรือเหยียดนิ้วให้กว้างสุดค้างไว้ 10 วินาที แล้วจึงค่อยๆคลายลง จากนั้นกำมือให้แน่นค้างไว้อีก 10 วินาที แล้วคลายลง เริ่มใหม่ด้วยการแบมือหรือเหยียดนิ้วใหม่ 10 วินาที ทำซ้ำๆอย่างนี้ 6 ครั้ง จะรู้สึกได้ว่าปลายนิ้วที่บวมเริ่มยุบลง หากอาการบวมไม่ลดลง มีปลายนิ้วซีด เขียว ชาปลายนิ้ว ควรกลับมาพบแพทย์ก่อนนัด ถ้าหากเป็นเฝือกขาไม่ควรนั่งห้อยเท้านาน หากว่ามีความจำเป็นต้องนั่งนานๆ ควรมีเก้าอี้อีกตัวรองบริเวณขาที่ใส่เฝือกเอาไว้ และถ้าปลายนิ้วเท้าบวม ก็ให้ออกกำลังนิ้วเท้าแบบยืดเหยียดเหมือนปลายนิ้วมือเช่นกัน
ใส่เฝือกแล้วสามารถทำงานตามปกติได้ไหมคะ
ทำงานได้แต่ไม่ปกติเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ส่วนใหญ่แล้วมักทำได้เท่าที่ควรจะทำ การใช้ชีวิตประจำวันนั้นสามารถทำได้เพียงแต่ต้องปรับตัวบ้างเป็นบางอย่าง ส่วนงานที่เป็นอันตรายเช่นการขับรถ การดูแลเครื่องจักรควรงดกิจกรรม
ทำอย่างไรจะให้กระดูกติดเร็วๆนะคะ
ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้กระดูกติดเร็วขึ้นคือ การงดใช้งานหนักในตำแหน่งที่กระดูกหัก รับประทานอาหารโปรตีนและแคลเซียมสูง เพื่อซ่อมแซมเนื้อเยื่อและกระดูกบริเวณที่หักให้ติดเร็วขึ้น ออกกำลังกล้ามเนื้อและข้อบริเวณส่วนปลายของกระดูก จะช่วยให้การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น กระดูกติดเร็วขึ้น และไม่เกิดอาการข้อยึดติดหลังเอาเฝือกออก ท่าที่ 1 ออกแรงกำมือให้เต็มที่ ท่าที่ 2 กางนิ้วทุกนิ้วให้เต็มที่แล้วหุบนิ้ว ท่าที่ 3 งอแล้วเหยียด ข้อนิ้วหัวแม่มือ ท่าที่ 4 งอข้อโคนนิ้วมือเต็มที่ให้ปลายนิ้วเหยียดเป็นมุมฉาก ท่าที่ 5 งอข้อนิ้วกลางและข้อปลายนิ้ว ทำเหมือนนิ้วกำลังขยุ้ม ท่าที่ 6 ใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือสัมผัสปลายนิ้วอื่นทุกๆนิ้ว การออกกำลังให้ทำเรียงลำดับตั้งแต่ท่าที่ 1 ถึงท่าที่ 6 ชั่วโมงละ 10-15 ครั้ง และทำอย่างสม่ำเสมอ
มีของแสลงห้ามกินไหมคะ
อาหารแสลงไม่มีค่ะ แต่สุราและของมึนเมาทุกชนิดมีผลทำให้กระดูกติดช้า ดังนั้นจึงควรงด เมื่อต้องใส่เฝือกกลับบ้าน ห้ามดัดแปลงหรือผ่าเฝือกออกเอง มาพบแพทย์ตามนัด หากมีอาการเหล่านี้ให้มาพบแพทย์ก่อนนัดได้ เช่น บวมมาก ปวดมาก กินยาแก้ปวดก็ไม่หายปวด ปลายนิ้วเขียวคล้ำ ชา มีปวดแสบปวดร้อนในอวัยวะที่ใส่เฝือก เฝือกมีกลิ่นเหม็น มีเลือดหรือน้ำเหลืองไหลออกมาจากเฝือก ถ้าใส่เฝือกแขนควรดูแลถุงผ้าที่แขวนแขนให้อยู่ในท่าที่ถูกต้องเสมอ ออกกำลังกายกล้ามเนื้อและข้อที่อยู่บริเวณใกล้เคียงที่ใส่เฝือก จะช่วยให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้น กระดูกติดเร็วขึ้น ร่างกายแข็งแรง เหล่านี้เป็นท่าง่ายๆที่สามารถปรับใช้ได้ในผู้ป่วยที่ใส่เฝือกค่ะ